ตัวข้อตัวข้อตัวกระดูกปกติอยู่
โอ้โหดีดีดีสาธุ
คือเราจะเห็นว่าหัวหัวกระดูกเนี่ยยังกลมอยู่
อ่า อ่า
ถ้าสึกมันจะขรุขระ นะครับ
อ๋อเจริญพร
ตัวข้อนี่ยังดี
อ่าครับ
คราวนี้ที่ที่หลวงพ่อมีปัญหาคือเป็นเอ็นเส้นเอ็นจะยึดยึดอยู่ข้างในนี้
อืม
ก็จะมีเอ็นฉีกเอ็นอักเสบครับหลวงพ่อ
ทีนี้วิธีการรักษาทำไมจ๊ะ
วิธีการรักษาเนี่ยตามนี้
มาเลย
เป็นอันนี้ครับโลกนี้
ยากินห้าร้อยถึงพันใช่ป่ะ
หลวงพ่อเป็นเป็นเป็นเดือนแล้วแล้วก็มีมีหลายติดเลยด้วยครับ จะต้องเข้าคอร์สรักษา ข้อไหลติด จะต้องทำหมดนี่เลย
อ๋อ
ถ้าได้ผลก็ไม่ต้องผ่าตัดครับ
อ๋อหมายถึงตัดตรงนี้เอาไปก่อน
ตัดตัด
ตัดตรงนี้ไปก่อนเอาแค่ตรงไหนตรงนี้ยากิน
ไม่ไม่ไม่ผ่า หมดหมดนี่ หลวงพ่อไหลติดแล้วตัวหลวงพ่อต้องมีฉีดตัวนี้ตัวเนี้ยเวลาฉีดจะเป็นยาฉีดเข้าข้อ
ฉีด ฉีดเขา สามสิบ
นะครับฉีดเข้ามาในนี้
สามสิบเก้าพัน
อืมอืม
โอ้
เดี๋ยวของของพระเดี๋ยวผมลดให้ไม่ใช่ถูกกว่านี้
อ่า
นะครับก็จะมีฉีดเข้าข้อเข้าไปในข้อเลยให้เคลือบในข้อ หลังจากฉีดก็มีทำกายภาพบำบัดนี่ครับ มีกายภาพบำบัดลงความร้อนแล้วก็ยืดเอ็น
อ่า อ๋อ
นะครับ
ทำวันละ
ทำทำหลังหลังฉีดเลย
อ๋อหลังฉีดเลย
ทำที่นี่เลย
ชั่วโมงเดียว
อืม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มียาจัดยาให้ฉัน
อ๋อประมาณชั่วโมง อ่า
ใช้เวลารักษาประมาณเดือนหนึ่งครับหลวงพ่อ
หนึ่งเดือนใช่ป่ะ
แบบนี้เจอกันทีเดียวไม่หาย
อ่า
อาจจะต้องนิมนต์หลวงพ่อมารักษากันทุกสัปดาห์
อ่า
สัปดาห์หนึ่งทำชั่วโมงหนึ่ง
อ่าได้ทีที่ว่าแต่ว่าฉันต้องวางไอ้นั่นเองได้นะเพราะว่าฉันมีงานต้องทำที่วัดด้วย
ก็ก็เรานัดลงกันว่าเอาวันวันอะไรครับ
อ่าได้ได้ตกลงกันว่าว่าวันไหนที่เราจะ ว่าง
ครับ
ด้วยกัน
ครับ
พรุ่งนี้ติด <laughs> พรุ่งนี้ติดงานก่อนเลย พรุ่งนี้ติดงาน
อ่า
แล้วก็ ไปลืน
หลวงพ่อแต่ว่าอย่างของหลวงพ่อถ้าต้องใช้ตัวยาอย่างดีเนี่ยคือปกปกติที่ผมเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย รักษาเนี่ยใช้ตัวดีสุดเนี่ยจะอยู่ที่หมื่นห้า
หมายถึงเฉพาะยา
เอ่อทุกอย่าง
เอาทั้งหมดคอร์สเนี่ยเออ
ทั้งหมดนะ
ทั้งหมดเลยนะ
อ่าหมื่นห้า